สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบสินค้าระหว่างปั๊มลม Oil Free Polo กับปั๊มลมสายพานยี่ห้อ VALU นะฮะอธิบายก่อนอย่างแรกตัวปั๊มลม Oil Free นะครับหนึ่งร้อยลิตร ตัวมอเตอร์อยู่ที่สามแรงม้านะฮะจะแบ่งเป็นหัวละหนึ่งแรงม้านะครับ อัตรารอบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ รอบต่อหัวนะครับผมตัวนี้แรงดันออกที่แปดบาร์นะครับน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลนะฮะตัวนี้จะทำให้ได้ลมที่สะอาดเสียงเงียบเหมาะกับงานจิวเวลรี่ งานพวกหมอฟันนะฮะที่ต้องตั้งเครื่องไว้ในบ้านนะครับตัวนี้จะได้เสียงเงียบนะครับแล้วมาที่ VALU นะครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สายพานสามแรงนะครับผมตัวนี้สองสูบนะฮะ เหมาะกับงานช่างเติมลมรถนะฮะพวกงานลมอุปกรณ์ลมเกี่ยวกับเบาะเป็นระบบสายพาน ใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับในการขับเคลื่อนของสูบนะฮะเป็นมอเตอร์รอบต่ำสี่โพรอบที่ สองพันแปดร้อยสามสิบ รอบนะครับ ตัวนี้ซึ่งถ้าถามว่าสองตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันตัวนี้ตัว VALU เป็นมอเตอร์สามแรง รอบเยอะกว่าตัวนี้สามแรงเหมือนกันแต่มอเตอร์หนึ่งหัว หัวละหนึ่งแรงแต่ว่าจะถูกชดเชยด้วยลูกสูบ ตัวนี้จะมีสองสูบตัวนี้จะมีสามสูบ ซึ่งจะชดเชยรอบที่มันต่ำลงไป ถามว่าสองตัวนี้ตัวไหนปั๊มเร็วกว่ากันตัว Oil Free เร็วกว่าครับแล้วลมที่ออกมาจะสะอาดเพราะว่าจะไม่มีน้ำมันเหมือนกับตัวนี้ตัวนี้เหมาะกับในบ้านนะครับตัวนี้เหมาะกับงานนอกบ้านนะครับงานช่างทั่วไปถ้าถามว่าสองตัวนี้ผมเลือกตัวไหน ก็ต้องอยู่ที่งานของลูกค้าอีกทีว่างานลูกค้าเป็นแบบไหนงานต้องอยู่ในบ้านหรือภายนอกบ้านนะฮะตัวนี้เสียงดังตัวนี้เสียงเงียบนะครับเปรียบเทียบสองรุ่นนี้หลักๆจะมีแค่นี้ครับขอบคุณครับผม